สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กับคลิป ถูก vs แพง EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ <laughs> เท่าไหร่แล้ววะทุกคนดู EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ ต้องขอบอกกันเลยนะครับ คนดูถ้าทุกคนดูแปลกใจว่าเอ้ยพี่เอ็มไม่เปิดหน้าอีกแล้วอ่ะคลิปนี้ ในอาทิตย์นี้นะครับ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งอาทิตย์นี้ ผมจะไม่เปิดหน้านะครับคนดูเพราะว่ามีปัญหานิดหน่อยครับมีปัญหานิดหน่อยนะครับก็เลยแบบเอาตรงๆก็คือกูไม่อยากเปิดจบปะก่อนอื่นเลยก่อนจะไปดูผมรีวิวรหัสกาก vs รหัสโหดหรือว่ารหัสเทพขอคนละ1ไลค์กันก่อนนะครับทุกคนกดไลค์กันก่อนกดไลค์ยังกดไลค์ยังโอเคกดละไปดูกันเลยสำหรับรหัสนี้นะครับเลเวลตันนะครับเงินเบรี13 ล้านโคตรเยอะเงินม่วง 40,000 นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูส่วนของค่า stat ค่าพลังกัน ค่า stat ค่าพลังอาเป็นสายผลปีศาจประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผลปีศาจก็ประมาณนี้นะครับคนดูส่วนฮาคิสังเกตนะครับ กูทำผิดฮาคิสังเกตกดตัวไหนวะอ๋อกดตัว G เหรอ ฮาคิสังเกต V2 นะครับคนดู ฟังจากเสียงแล้วนะฮาคิเกาะ สีลุงนะครับใช่ไหมสีลุงนะโหโคตรคุ้มเลยแค่1 บาทนะใน ID นี้แล้วก็สีฮาคิรวมๆทั้งหมดมีสีอะไรบ้าง มีแค่สีลุงสีเดียวนะครับคนดูเดี๋ยวเรามาดูส่วนของอันนี้กันเลยนะครับไอเทมดาบเคียวบิซินโตดาบบิ๊กมัมดาบคาเวนดิสแล้วก็ดาบของอะไรไม่รู้เลนโกคุเซเบอร์ซูซุยฮอกาตาคุริทูชิตะวาโดหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมจำไม่ได้แล้วว่ามันคือดาบอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็ดาบอื่นๆนะครับประมาณนี้นะครับ ผลปีศาจผลเงาผลหิมะผลสั่นผลบาเรียผลยางยืดผลแสงและผลไดมอนด์นะครับแล้วก็ผลอื่นๆประมาณนี้นะครับคนดูโห จัดว่าแจ่มแล้วก็ส่วนของชิ้นส่วนอื่นๆก็ประมาณนี้ครับมีกระจกให้ทำเผ่าต่ออีกด้วยนะครับคนดูอย่างจ้าบเดี๋ยวลองมาเปิด PVP ดูดิว่ามันจะตึงเปล่า ID นี้ใช้เผ่าสกายนะคนดู รหัสถูกเหรอ รหัสถูกก็ประมาณนี้แล้วนะครับก็มันก็คุ้มแล้วทุกคนมึงไปสุ่มกล่องสุ่ม1 บาทมึงได้รหัสนี้มามันก็ไว้เปิด PVP เล่นได้ซิวๆแล้วอ่ะ อย่างตึงเลยไหนดูที่จะมีคนมาเปิด PVP กับเราเปล่าเนี่ย มีผลประตูด้วยแบบผลประตู เฮ้ยทุก skill ด้วยคนดู อยากเอาเลยกูได้ยินเสียงอะไรแวบๆแบบเมื่อกี้เนี่ย ใครมาที่ไหนใครมาเอ้ย มึงมานี่ มึงเอาไหม มึงจะเปิดไหม อยากเล่นดาบนี้ป่ะมึงมา ผลสั่น เอาเหรออุ้ยผลสั่นวะ อู้ตายตายเหี้ย สั่นตื่นด้วยมึงก็มาดิ มึงจะสู้กับกระจกกูเหรอฮะ ตาย โดนแล้วมึงโดนละ เออ กูโดนละกูโดนละ แรงจัด โอ้โหแรงจัดเลย หนีก่อนหนีก่อนผลสั่นมันแรงว่ะมันเล่นสายผลได้เนี่ย มึงอยู่ไหน ตายเอ้ยมันมาจากไหนอีกเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ละตัว รหัสโหดรหัสเทพอยู่ในน้ำมือผมแล้วไอ้ เลเวลเกือบตันฮะกูนึกว่าเลเวลตันไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไม่เป็นไรตอบแทนด้วยเงินเบรี300,000ฮะเท่านี้หรอเงินม่วง 3,000 เท่านี้หรออย่าเพิ่งสลาใจไปมึงดูไอเทมที่ไว้เปิด PP โคตรตึงและค่าพลังประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเลเวลยังไม่ตันอ่ะเนาะแต่มันก็จะตันแล้วคนดูดูดิมันก็กำลังจะตันแล้วนะครับก็ไปฟาร์มนี่เดียวก็ตันแล้วนะ ค่าหัว ID นี้ 2.4M นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของฮาคิเกาะกันบ้าง ฮาคิเกาะสีชมพูอย่างจ้าบเลยฮาคิสังเกต V2 นะครับนี่ฮะ V2 นะเห็นแบบเห็นไกลมากดูดิเห็นถึงนู่นเลยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเอ้ยไม่ใช่ฮาคิสีชมพูนี่หว่าขอเปลี่ยนคำพูดมันคือฮาคิสีลุงนะครับที่ใช้อยู่ใน ID นี้นะ เดี๋ยวดูใหม่ดีว่ามีฮาคิสีอะไรบ้างใน ID เนี้ย มีสีส้มละหนึ่งสีฟ้าสีม่วงนะครับและสีขาวก็มีใช่ไหมเนี่ย สีขาวก็มีนะครับแล้วก็สีเทาสีน้ำเงินนะครับประมาณนี้นะครับคนดูโยรุโอ้โหโยรุอย่างจับโยรุ V2 ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของไอเทมกันบ้างมีอะไรบ้างนะไอเทมโยรุมา290 3ดาบโยรุมา391เบซินโตดาบบิ๊กมัมดาบเซเบอร์เอ้ยไม่ใช่ดาบคาเมดิสพูดผิดไอเวนโยรุจิ๋วโอ้โหอย่างจับกระบองเอเนล V1 เลนโกคูโอ้โหของแรนะเนี่ยดาบเซเบอร์นะครับแล้วก็ดาบอื่นๆนะครับซูซุยก็มีหอกคาตาคุริก็มีนะ ดาบอื่นๆ เฮ้ยมีอันนี้ด้วยนะคนดูเอาไว้ทำดาบโอเด้ง2คู่ได้เลย แล้วก็มีดาบอื่นๆประมาณนี้ครับโอ้โหคาเวนดิสคาบุสะปืนพิษนะครับประมาณนี้หมวก JM หมวกคาตาคุรินะครับแว่นตาของอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายนะหมวกลูซี่ผลปีศาจมีผลโมจิมีผลเงานะครับผลเลิฟนะครับมี2ผลเลิฟโอ้โห แปลว่า ID นี้ได้เติม game pass 2อันไว้แล้วนะคนดูแล้วก็ผลพระอะไรอื่นๆประมาณนี้นะครับเฮ้ยทุกคนหยุดก่อนกูลืมโปรโมทเว็บตัวเองไก่ตันร้าน BMK Shop นะครับคนดูบริการขาย ID Blox Fruits สุดเทพสุดโหดสุด number one number two number three number two และ number one 0 two five six seven eight nine ten กล่องสุ่มไก่ตันโลมิราคาสุดคุ้มมีรหัสเผ่า V4 ขั้น10ในกล่องนี้ด้วยเพียงแค่1บาทนะครับทุกคนก็ลองมาสุ่มลองมาจัดกันได้นะเผื่อจะได้ID 1บาทนะครับ ที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับคือ ID 1บาทนะแต่ขอบอกก่อนนะอันมันคือกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มรวมมิตรมันอาจจะมีเผ่า V4 ขั้น10ก็ได้นะครับหรือว่าจะได้พวก6หมัดผลตื่นผลโหด ID โหดในกล่องนี้กล่องเดียวนะครับก็มาจัดกันได้แล้วก็ยังมีขาย ID โคตรเทพนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะซูมให้นะครับ ส่วน ID ที่ผมรีวิวเมื่อกี้นะครับทุกคนก็คือ ID นี้นะครับ บอกไว้เลยว่าของตามรูป 100% นะครับคนดูก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยล่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของผลปีศาจกันบ้างว่ามันของตามรูปจริงเปล่าเพิ่มเสียงก่อนโอเค มาดูตามรูปดิ มีอะไรบ้างที่ถาวรนะผลปีศาจ มีอะไรนะมีอะไรนะมีอะไรนะ ผลพระถาวรเปล่าวะ ลองเปลี่ยนผลฟินิกซ์ดูดิ ผลผ้าถาวรนะครับคนดูแล้วก็ฟินิกซ์ถาวรด้วยนะแล้วก็สายฟ้าก็ถาวรนะครับ ผลพิษก็ถาวรนะครับผลมังกรก็ถาวรด้วยนะครับมันตื่นเปล่าวะเนี่ย เอ้ยผลตื่นด้วยนะคนดูก็ตามรูปแหละมึงดูเอาในรูปอะไอเวนตามรูป 100% อะไรวัยรุ่น Blox Fruits ด่ากันเสียเลยงงด่ากันยาวเลยนี่หว่าไหนลองเอาไปเปิด PP แบบแจ่มๆดูดิฝนก็ตกแล้วทุกคนเดี๋ยวลองเอาไปเปิด PP ก่อนนะเดี๋ยวลองดูดิฝนตกไม่รู้ว่าทุกคนมันจะแบบได้ยินเสียงอะไรบ้างนะไอ้ฝนตกยาวจัดเลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บที่ขาย ID Blox Fruits ไปเมื่อกี้นะครับ ให้ตรงใต้คลิปและใต้คอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดให้เลยไปแล้ว